เจ้าของสวน บรรยากาศในป่าแห่งนี้ร่มรื่นเย็นสบาย มีต้นไม้หลากหลายชนิดขึ้นสลับสูงเตี้ยเต็มไปหมด เสียงนกและเสียงแมลงดังเซ็งแซ่ไปทั่วป่า ผมและไอ้ไทยเดินลัดเลาะไปตามลำห้วย ที่ใสจนเห็นปลาเล็กปลาน้อย มือจับหนังสติ๊กไว้แน่น สายตาสอดส่องไปตามกิ่งไม้เพื่อเล็งหานกหากระรอก กะว่าวันนี้จะต้องได้กินย่างนกให้ได้ ผมกับไอ้ไทยเกิดและเติบโตมาในหมู่บ้านห้วยน้ำรินแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ลึกเข้าไปในหลืบดอย ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพเกษตรกร ปลูกผักและผลไม้ ทุกๆเสาร์อาทิตย์ที่ไม่มีเรียน และไม่ได้ช่วยพ่อแม่ทำสวน ผมกับไอ้ไทยก็มักจะเข้าป่ามายิงนกกันเป็นประจำ เฮ้ย วันนี้ดวงไม่ดีเลยว่ะ ยิงอะไรก็ไม่โดนสักตัว ผมบ่นขึ้นในขณะที่เรานั่งพักอยู่ใต้ต้นมะขามริมห้วย กูว่ามึงยิงไม่แม่นมากกว่ามั้งไอ้เอก ไอ้ไทยมันพูดไปก็ขำไป ผมอดรำคาญไม่ได้ จึงพูดตัดบทมันไปว่า ไปเว้ยไอ้ไทย กลับกันเถอะ ไปตำน้ำพริกกินเอายังง่ายกว่า เออ กลับก็กลับกลับก็กลับ ไอ้ไทยมันพูดเสริมขึ้น ผมกับไอ้ไทยพากันเดินย้อนกลับออกมาทางเดิม ระหว่างทางนั้น ไอ้ไทยก็เห็นอะไรบางอย่างเข้า มันจึงพูดขึ้นว่า เอก เอกมึงดูนั่นสิวะ มันชี้นิ้วไปทางสวนผลไม้ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของลำห้วย เห็นเป็นลูกทุเรียนห้อยอยู่เต็มต้นไกลๆ ส่งกลิ่นหอมโชยมาทางนี้ ทำเอาผมน้ำลายไหล เพราะทุเรียนนั้นเป็นของโปรดของผมเลยทีเดียว เฮ้ย เราข้ามห้วยไปสอยมาสัก 3-4 ลูก กินให้หนำใจเลยดีไหมวะไอ้เอก ไอ้ไทยมันเสนอ ผมรีบปรามมันไว้ในทันที จะเข้าไปได้ยังไงวะ มึงดูรั้วหนามที่สูงเกือบ3 เมตรนั่นสิ จะข้ามก็ลำบาก จะมุดก็มีแต่หญ้า มีแต่หนามเต็มไปหมด งั้นเราก็เข้าไปข้างหน้าประตูสวนสิ กูไม่เห็นเจ้าของสวนมาหลายวันแล้ว สงสัยแกจะไปขายทุเรียนในเมือง ผมได้ยินที่ไอ้ไทยมันพูด ผมยืนเอามือลูบคางอยู่ครู่หนึ่งอย่างใช้ความคิด ก่อนจะพูดออกมาว่า แล้วเราจะไปกันเมื่อไหร่ ผมถาม คืนนี้เลย จะได้ไม่มีใครเห็น เป็นอันว่าผมตกลงใช้วิธีของมัน หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อที่จะไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปขโมยทุเรียน พอตกดึกกลางคืนแล้ว ผมก็แอบย่องออกมาจากบ้าน โดยไม่ลืมที่จะพกไฟฉายไปด้วย สถานที่ที่เรานัดเจอกันก็คือสวนทุเรียนท้ายหมู่บ้าน มันเป็นคืนเดือนดับ ชาวบ้านปิดไฟนอนกันหมดแล้ว บรรยากาศในคืนนี้มันทั้งมืดทั้งวังเวง ผมกลัวจนคิดถอดใจอยู่เป็นระยะระยะ แต่แล้วก็ต้องเดินต่อ เพราะได้นัดกับไอ้ไทยเอาไว้แล้ว ผมเดินอย่างระมัดระวังและไม่เปิดไฟฉาย เพราะกลัวว่าจะมีคนมาเห็น พยายามเดินคลำทางไปจนถึงประตูหน้าสวนทุเรียนจนได้ รู้สึกว่าผมจะมาถึงก่อนไอ้ไทย เพราะยังไม่เห็นวี่แววใครอยู่แถวนี้ ลมพัดเย็นสบาย ผมหย่อนก้นนั่งรอที่ซุ้มไม้หน้าสวน ระหว่างที่รออยู่นั้น ผมก็สอดส่องสายตาไปรอบๆ มองเห็นเงาบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างสวน ซึ่งมันก็น่าจะเป็นบ้านของลุงสอนเจ้าของสวนนั่นแหละ ผมเพ่งดูแล้วรู้สึกว่าบ้านหลังนั้นดูพิลึกน่ากลัวยังไงชอบกล แต่แล้วผมถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมา เมื่อมีสายลมพัดมากระทบแผ่นหลังเย็นวาบ ตามมาด้วยเสียงกระดิ่งจากไหนไม่รู้ ดังกลิ้งกลิ้งเบาๆ ใครมันจะมาสั่นกระดิ่งแถวนี้ ผมสงสัย เพราะเท่าที่รู้มีผมอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว ผมหยิบไฟฉายขึ้นมา ทันทีที่เลื่อนสวิตช์เปิด แสงไฟฉายก็สาดส่องออกมาเป็นลำ ผมส่องไปรอบๆตัว ก็ไม่พบเห็นใครทั้งนั้น ทว่าอยู่ๆไฟฉายมันก็ดับลง ผมทั้งเคาะทั้งเขย่าก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีแสงไฟส่องออกมาเลย หัวใจของผมเต้นเร็วขึ้น และภาวนาขอให้ไอ้ไทยมาถึงที่นี่ไวๆทีเถอะ ทันใดนั้นก็มีเงาคนเดินเข้ามาข้างหน้า ลักษณะท่าทางคล้ายไอ้ไทย ผมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก รีบลุกขึ้นและเดินเข้าไปหามัน กะจะด่ามันซะหน่อย เพราะมาช้าเหลือเกิน แต่เมื่อผมใกล้จะถึงคนที่คิดว่าเป็นไอ้ไทยนั้น อยู่ๆ ไอ้เอก ไอ้เอกกูอยู่นี่ มีเสียงคุ้นๆดังมาจากด้านหลัง ผมรีบหันขวับไปมอง ก็เห็นคนถือตะกร้าและมีดหั่นผัก สวมหมวกปีกกว้าง ยืนอยู่ไม่ไกลจากผมมากนัก เป็นไอ้ไทยนั่นเอง มึงจะไปไหนวะ สิ้นเสียงที่ไอ้ไทยมันถาม ผมถึงกับรู้สึกสับสนว่าเมื่อกี้จะเดินเข้าไปหาใครกันแน่ เมื่อหันกลับไปข้างหน้า เงานั้นมันก็ได้หายไปแล้ว ผมจึงตอบปัดปัดมันไปว่า ไม่มีอะไรหรอก แค่เดินดูรอบๆนะ เข้าไปข้างในสวนกันดีกว่าปะ เราสองคนพากันเดินเข้ามาในสวนทุเรียน รอบๆตัวนั้นเป็นต้นทุเรียนที่ยืนต้นสูงตระหง่านอย่างเป็นทิวแถว ลูกทุเรียนส่งกลิ่นหอมคลุ้งไปทั้งสวน แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบทุเรียน กลิ่นของมันอาจจะทำให้อ้วกได้เหมือนกัน ผมและไอ้ไทยเลือกขึ้นต้นที่ไม่สูงเท่าไหร่นัก เราวางตะกร้าไว้ข้างล่าง และปีนป่ายขึ้นไปคนละต้นใกล้ๆกัน ตอนแรกตกลงกันว่าจะขโมยสัก 3-4 ลูก แต่เมื่อมาถึงที่แล้วต้องเอาให้คุ้ม เอาให้เต็มตะกร้าเลย เมื่อได้เยอะพอสมควรแล้ว ผมก็บอกไอ้ไทยให้พอ จากนั้นก็ค่อยๆปีนไต่ลงมา แต่พอมาถึงกลางลำต้นเท่านั้น จู่ๆก็มีสายลมพัดมากระทบข้างหลังและท้ายทอยอยู่วูบหนึ่ง ตามด้วยเสียงที่ผมคุ้นหู กลิ้ง กลิ้ง เสียงกระดิ่งนั้นทำเอาผมขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง มันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่ผมนั่งรอไอ้ไทยอยู่ที่ซุ้มไม้หน้าสวนเลย
ไอเอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งลงไป มีคนเดินมาทางนี้
เสียงของไอ้ไทยพูดขึ้น ผมมองไปข้างล่างก็เห็นเงาคนเดินดุ่มๆมาทางนี้ เมื่อเงานั้นใกล้เข้ามาทุกทีก็เริ่มเห็นได้ชัดขึ้นว่าเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง อ้าวไอ้ไทย ไหนมึงบอกว่าลุงสอนไปขายทุเรียนในเมืองไงวะ ผมดุไอ้ไทยเสียงเขียว แต่ก็ไม่ดังมาก พอที่จะทำให้ไอ้ไทยได้ยินเท่านั้น มันไม่ตอบอะไร แค่ยกนิ้วชี้แตะที่ปากเท่านั้น ลุงสอนแกเดินมาหยุดตรงใต้ต้นทุเรียนที่ผมปีนอยู่พอดี แกเหลียวซ้ายแลขวาทำเหมือนกับว่าตามหาใครสักคน ผมพยายามนิ่งไม่เคลื่อนไหวใดๆ เหงื่อการแตกไปทั้งตัว แขนและขาปวดเมื่อยไปหมด ขออย่าให้แกหันขึ้นมามองบนต้นไม้เลย ลุงสอนยังเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ แต่แล้วแกก็เดินหายเข้าไปในความมืด ผมถึงกับถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อมองสำรวจดูแล้วไม่เห็นวี่แววของลุงสอนเจ้าของสวน จึงรีบปีนลงมาจากต้นทุเรียน ไอ้ไทยมันก็ตามลงมาอย่างติดๆ เมื่อลงมาถึงพื้น ผมก็ตามเก็บทุเรียนที่โยนลงมาเมื่อกี้ใส่ตะกร้าให้หมด ส่วนไอ้ไทยมันก็ตามไปเก็บลูกที่กลิ้งเข้าไปในพงหญ้า
ไอเอกกูหาไม่เจอว่ะ เอาไฟฉายมาหน่อยสิ
มันยื่นมือมาทางผม ผมหยิบไฟฉายที่พกมาด้วยส่งให้มันเคาะๆหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้มันก็ไม่ติด ไอ้ไทยมันหยิบไฟฉายแล้วเดินเข้าไปในพงหญ้า ผมเองก็เดินไปเก็บทุเรียนต่อ
เฮ้ยไอเอกกูว่ากูไม่เอาแล้วว่ะ ไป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 กลับกันเถอะ
มันหันมาบอกผมพร้อมกับทำสีหน้าตกใจเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ไม่เอาก็ไม่เอา ผมไม่อยากจะถามอะไรให้เสียเวลา เพราะใจก็อยากจะออกจากตรงนี้เต็มทีแล้ว เราทั้งสองหิ้วตะกร้าที่ใส่ทุเรียนเดินตรงออกไปทางประตูสวน อยู่ๆมันก็มีเสียงกระดิ่งทำเอาผมหยุดชะงักในทันที
เดินต่อสิวะ หยุดทำไม
ไอ้ไทยมันหันหน้ามาคุยกับผม มึงได้ยินเสียงกระดิ่งไหมวะไทย
ได้ยิน ตอนอยู่บนต้นไม้กูก็ได้ยิน
แม้ในตอนนั้นมันจะมืดมาก แต่ผมเห็นได้ชัดว่าไอ้ไทยมันยังมีสีหน้าที่หวาดกลัวอยู่ กูว่าเราหาที่หลบกันดีกว่า เหมือนลุงสอนแกจะตามเรามาว่ะ ผมพาไอ้ไทยเดินเข้าไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ข้างทาง และซุ่มดูลุงสอนอยู่ตรงนั้น แล้วก็เห็นลุงสอนแกเดินตามมาจริงๆ แต่คราวนี้ผมเห็นแกถือขวานมาด้วย ผมไม่อยากสรุปเอาเองว่าแกถือขวานมาเพื่ออะไร นึกแล้วก็เสียวสันหลังวาบ แล้วแกก็เดินผ่านหน้าพุ่มไม้ไป ถือขวานตรงไปด้านหน้าประตูสวน
เราออกไปทางประตูสวนไม่ได้แล้วว่ะ เอาไงดี
ไอ้ไทยมันถามผมออกมาอย่างหมดหวัง เพราะว่าถ้าจะออกจากที่นี่ก็ต้องไปทางประตูสวนเท่านั้น ซึ่งคิดว่าตอนนี้ลุงสอนแกคงอยู่ที่นั่นแล้ว ผมหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเสนอว่า เราไปเอาปืนที่บ้านลุงสอนไหม อย่างน้อยเราก็มีอาวุธไว้ป้องกันตัว มันเป็นความคิดที่เสี่ยง แต่ถ้าจะออกจากที่นี่โดยปลอดภัย เราก็ต้องมีปืน ผมคิดอย่างนั้น
จะบ้าเลยไอ้เอก รนหาถี่ชัดๆ
ไอ้ไทยมันพูดขึ้น เอาเถอะน่าไอ้ไทย อย่างน้อย ถ้าลุงสอนเห็นเรามีปืน แกก็คงไม่กล้าทำอะไรเราหรอก ผมอธิบายและโน้มน้าวให้ไอ้ไทยมันทำตาม มันก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใด จากนั้นเราทั้งสองก็หิ้วตะกร้าทุเรียนเดินไปทางบ้านของลุงสอน จนมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าบ้านของแก เป็นหลังที่ผมเห็นเมื่อตอนจะเข้ามาในสวน บ้านไม้ชั้นเดียวขนาดย่อม รอบๆบ้านเป็นสนามหญ้า ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ ผมเดินไป บิดลูกบิดประตูช้าๆ ปรากฏว่ามันไม่ได้ล็อก ในขณะที่ผมเปิดเข้าไป ปรากฏมีลมวูบหนึ่งพัดสวนออกมา หอบเอากลิ่นเหม็นเน่า พัดออกมาปะทะหน้าผมเข้าเต็มๆ มันเหม็นสาบคาว จนทำให้ผมกับไอ้ไทยทำท่าจะอ้วกออกมาเสียให้ได้ ภายในตัวบ้านมันมืดไปหมด
มีอะไรตายอยู่ในนั้นวะ เหม็นชิบหาย
ไอ้ไทยมันพูดสบถออกมาเพราะทนกลิ่นไม่ไหว ซึ่งผมเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไอ้ไทยมันเดินนำหน้าไปก่อน จังหวะนั้นนั่นเอง หูของผมก็ได้ยินเสียงกระดิ่งอีกครั้ง เสียงมันดังแว่วมาจากข้างหน้าใกล้ๆนี่เอง ผมหันซ้ายหันขวามองหาว่ากระดิ่งนั่นอยู่ที่ไหน จนเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ผมรีบเอื้อมมือไปฉกหมวกของไอ้ไทยแล้วทิ้งออกไปนอกบ้าน แล้วผลักไอ้ไทยมันเข้าไปข้างใน
ไอ้เอก มึงจะบ้าหรือเปล่าวะ มึงเอาหมวกกูไปทิ้งทำไม
ไอ้ไทยมันหันมาถาม เออ มึงรีบเข้าไปข้างใน เปิดไฟในบ้านก่อน ไอ้ไทยที่ได้ยินดังนั้น มันก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไร เมื่อเข้ามาในบ้าน ผมและไอ้ไทยค่อยๆเดินหาสวิตช์ไฟ เพราะมันมืดสนิท ทั้งรก ทั้งอับชื้น แถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่ว
เฮ้ย อะไรวะ
ผมถึงกับสะดุ้งเมื่อจู่ๆไอ้ไทยมันก็ตะโกนขึ้น มึงจะตะโกนหาพระแสงอะไรวะ
กูเหยียบอะไรไม่รู้ มันเป็นน้ำเหนียวๆ เลอะตีนกูไปหมดเลย
มึงรีบหาสวิตช์ไฟเถอะ มันจะได้เห็นไงว่าคืออะไร พูดแล้วผมก็เดินกวาดมือไปตามเสาบ้าน จนไปจับโดนสวิตช์ไฟเข้า และกำลังจะกดเปิด แต่ทว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง ไม่อยากจะให้ผมทำอย่างนั้น มันกระชากแขนของผมออกมาในทันที ผมหันกลับไปมองไอ้ไทย ซึ่งยืนอยู่ข้างหลังอย่างแปลกใจ
มึงจะมองหน้ากูทำไมวะ ทำไมไม่รีบเปิดไฟ
ผมไม่ได้โต้ตอบอะไรหันไปกดสวิตช์ไฟอีกครั้งแต่ก็ถูกกระชากแขนเหมือนเดิมตอนนี้ผมเริ่มโมโหแล้ว เฮ้ยไอ้ไทยกูไม่ตลกนะเว้ยมึงจะกระชากแขนกูทำไมเนี่ย
มึงจะบ้าเหรอกูไม่ได้กระชากนะเว้ย
มันพูดเน้นคำเมื่อคิดดูดีๆแล้วมันไม่น่าจะใช่มือของไอ้ไทยเพราะมือที่กระชากผมนั้นมันเย็นมากผิดถนัดกับที่ไอ้ไทยตอนนี้มันเหงื่อโชกไปทั้งตัว
เอางี้ไอ้ไทยถ้างั้นมึงมาเปิด
พูดจบผมก็ก้าวถอยหลังออกมาสลับที่กันไอ้ไทยมันเดินไปที่ตรงเสาและกำลังจะกดสวิตช์ในขณะที่ผมถอยหลังออกมานั้นพลันขาของผมก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันเป็นท่อนยาวนอนราบอยู่บนพื้นผมถึงกับหงายหลังล้มลงไปทับบนสิ่งนั้นหลังของผมกระแทกเข้ากับอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเป็นเนื้อนุ่มๆและส่งกลิ่นเหม็นคาวจนรู้สึกปวดหัว มึงรีบเปิดไฟสิวะไอ้ไทยผมเร่งเร้าไอ้ไทยจนมันควานหาสวิตช์และกดลงดังแก๊กผมที่กำลังนอนหงายอยู่มองดูหลอดไฟที่ติดอยู่กลางเพดานบ้านมันค่อยๆกระพริบช้าๆเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับผมลุ้นอยู่เหมือนกันว่าไฟมันจะติดไหมเมื่อผมลดสายตาลงมาและเจอเข้ากับร่างของใครคนหนึ่งที่ตอนนี้ยืนอยู่ข้างหลังไอ้ไทยร่างนั้นผมเผ้าเต็มไปด้วยเลือดใบหน้าซีดเผือดมันเหลือกตาจ้องเขม็งมาที่ผมดูโกรธแค้นเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันนั้นไอ้ไทยมันก็มองมาที่ผมผมเห็นสีหน้าของมันตกตะลึงเป็นอย่างมากมันชี้นิ้วมาหาสิ่งที่ผมล้มทับอยู่และผมเองก็ชี้นิ้วไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหลังมันเราร้องขึ้นเสียงหลงแทบจะพร้อมๆกัน
ลุงสอน
ลุงสอนไฟดับลงและกระพริบติดอีกครั้งแทบจะทันทีแล้วร่างของลุงสอนที่อยู่ข้างหลังของไอ้ไทยก็หายไปทั่วทั้งบ้านสว่างไปหมดเพราะหลอดไฟเจ้ากรรมมันทำงานได้ตามปกติแล้วไอ้ไทยรีบเดินเข้ามาดึงแขนผมลุกขึ้นจากศพของลุงสอนผมรีบถอดเสื้อที่ตอนนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบสกปรกทิ้งทันทีเมื่อลุกขึ้นยืนได้แล้วเรายืนดูศพของลุงสอนที่นอนขึ้นอืดอยู่ข้างหน้าเนื้อตัวเขียวช้ำรอบๆศพเจิงนองไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองและของเสียด้านศีรษะมีคราบเลือดไหลออกมาเป็นทางเห็นสภาพแล้วชวนสยดสยองและน่าเวทนายิ่งนัก
โอ้ยนี่เราโดนผีลุงสอนหลอกมาตลอดเลยเหรอวะเนี่ย
ไอ้ไทยมันพูดผมมองดูศพแล้วเดาว่าลุงแกน่าจะล้มหัวฟาดพื้นและเสียเลือดเป็นอย่างมากแกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็เลยต้องนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ผมเห็นไอ้ไทยมันทำหน้าขยะแขยงก่อนจะถามผมออกมาว่า
นอกจากลุงสอนแล้วไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้เลยเหรอวะ
ผมส่ายหัวแทนคำตอบนี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอลุงสอนน่ะแกอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วผมเริ่มเล่าให้ไทยฟังขณะที่พวกเรานั่งลงบนโซฟากลางบ้าน แม่กูเคยเล่าให้ฟัง สมัยหนุ่ม ลุงสอนแกก็มีลูกมีเมีย แกปลูกทุเรียนขายเป็นอาชีพ มีครั้งหนึ่งแกพาลูกเมียแกไปขายทุเรียนในเมือง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ รถกระบะแกประสานงานกับรถอีกคันที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ เมียแกตาย มีเพียงลุงสอนและก็ลูกน้อยวัย3 ขวบเศษเท่านั้นที่รอดมาได้ อยู่มาอีกไม่กี่ปี ลูกน้อยของแกก็มาป่วยตาย ว่ากันว่าแกฝังศพลูกสาวแกไว้ในสวนทุเรียนแห่งนี้นั่นแหละ พร้อมกับกระดิ่งที่เป็นของเล่นโปรดของลูกแกด้วย
เรื่องมันผ่านมานานหรือยังวะ
ไอ้ไทยมันถามแทรกขึ้นมา น่าจะหลายสิบปีแล้วมั้ง ผมตอบ พอเล่ามาถึงตรงนี้ ผมหันไปหาไอ้ไทยที่กำลังตั้งใจฟังอยู่ กูถามมึงหน่อยเถอะว่าไทย ตอนที่มึงยืมไฟฉายกู มึงส่องไปเจออะไร ไอ้ไทยมันนิ่งไปสักพัก
เฮ้ย กูเจอหัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมันยิ้มให้กูด้วย
ผมกะอยู่แล้วว่าไอ้ไทยมันจะต้องเจอเข้ากับอะไรเป็นแน่ แล้วมันก็ย้อนถามผมอีกครั้ง
แล้วมึงเอาหมวกกูไปทิ้งทำไมวะ
ก็กูเจอกระดิ่งที่ห้อยอยู่ปลายหมวกของมึงไง กูเลยเอาทิ้ง ก็เพราะไอ้กระดิ่งนี่ไง ลุงสอนแกเลยตามเราเจอตลอด ไอ้ไทยที่ได้ยินดังนั้น มันถึงกระบ่นออกมาเบาๆ
ใครเอากระดิ่งมาห้อยไว้ที่หมวกกูตอนไหนวะ
ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น เราทั้งสองก็ต้องสะดุ้งโหยงขึ้นสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง ดังกลิ้ง ดังมาจากด้านนอกของบ้านนี่เอง เราทั้งสองยังไม่ขยับตัวไปไหน ต่างคนต่างเงียบ ผมเงี่ยหูฟังเสียงฝีเท้าที่เดินอยู่รอบๆบ้าน และเสียงกระดิ่งดังตามจังหวะเท้า แล้วก็มีเสียงของแข็งคลูดไปกับฝาบ้าน ดังคลืดคลืดปนขึ้นมา เสียงนั่นมันหยุดอยู่ตรงประตูบ้าน เสียงลูกบิดประตูดังขึ้น ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นลุงสอนอย่างแน่นอน ผมกับไอ้ไทยหันหน้ามองกัน นาทีนี้ต่อให้มีปืนก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจ ผมรีบลุกขึ้น วิ่งปลีเข้าไปยังตู้ไม้สักที่สูงประมาณเกือบ2 เมตร ข้างในมีเสื้อผ้าทำสวน แขวนอยู่ไม่กี่ชุด ไอ้ไทยวิ่งเบียดตัวตามเข้ามาติดๆทำให้ข้างในตู้นั้นแคบลงทันที ตอนนี้เราไม่รู้ว่าลุงสอนแกอยู่ไหน เพราะทุกอย่างในบ้านมันเงียบไปหมด เงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นตึกตัก และเสียงหอบหายใจของไอ้ไทย ครู่หนึ่งที่ผมคิดถึงแม่ ครั้งหนึ่งผมเคยโดนแม่ดุและเฆี่ยนตี เพราะผมแอบไปขโมยของในร้านขนม มันเจ็บจนน้ำตาไหลและโกรธแม่มาก แต่ตอนนี้ผมคิดได้แล้วว่าที่แม่ตีก็เพราะไม่อยากให้ผมเป็นเด็กขี้ขโมย ถ้าผมรอดออกไปได้ ผมจะไปขอโทษแม่และเลิกนิสัยขโมยนี้ ในขณะที่ดำดิ่งอยู่ในความคิดนั้น พลันก็มีเสียงคนผลักประตูเข้ามาดังขึ้น พร้อมๆกับสายลมที่พัดเข้ามาในตัวบ้าน สายลมลอดผ่านเข้ามาถึงข้างในตู้ที่ผมซ่อนตัวอยู่ ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ผมมองลอดช่องประตูตู้ออกมา ก็เห็นลุงสอนแกถือขวานและสวมหมวกของไอ้ไทยที่มีกระดิ่งห้อยมาด้วย แกค่อยๆก้าวเท้ามาหยุดอยู่กลางบ้านใกล้กับศพของตัวเอง ผมหันไปกระซิบบอกไอ้ไทยให้มันเงียบๆ เพราะว่าตอนนี้ลุงสอนแกเข้ามาในบ้านแล้ว ผมมองไปอีกครั้งก็ต้องรู้สึกสยดสยองกับภาพที่เห็นตรงหน้า ลุงสอนแกนั่งยองๆกำขวานแน่น และบรรจงสับลงไปบนคอของร่างที่ไร้วิญญาณของตัวเอง น้ำเลือดน้ำหนองจากศพสาดกระจายเลอะไปทั่ว ส่วนคอของศพขาดสะบั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกทำแบบนั้นไปทำไม แกหิ้วหัวศพตัวเอง แล้วเดินไปรอบบ้าน หัวนั้นค่อยๆหันมา เหมือนมันกำลังมองหาพวกผมอยู่ ตอนนั้นนั่นเอง เสียงของไอ้ไทยมันก็ร้องไห้ออกมาเบาๆ มันกลัวจนตัวสั่น ผมทำท่าทางให้มันเอามือปิดปากไว้ ผมเองก็กลัวไม่น้อยไปกว่ามันเลย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองพวกเราด้วยเถิด ผมยกมือขึ้นไหว้อ้อนวอนในใจ พลันเสียงของแม่ก็ดังขึ้นมาในหัวของผม
เกิดเป็นลูกผู้ชาย ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะลูก
ได้ยินดังนั้น ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อ เลยตัดสินใจยกมือพนมขึ้น ทั้งน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเพราะความกลัวสุดขีด ไหว้ขอขมาไปทางผีลุงสอนที่ค่อยๆเดินเข้ามาหาเรา และพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจว่า ผมสำนึกผิดแล้วครับลุง ปล่อยผมไปเถอะ ต่อไปผมจะไม่ลักขโมยใครอีกแล้ว พูดไปก็ร้องไห้ไป แต่ร่างของลุงสอนก็ยังเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เหมือนไม่รับรู้ในการขอโทษของผม ถึงตอนนี้ผมคงไม่รอให้แกมาเปิดตู้เป็นแน่ จึงรวบรวมสติที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ถีบตู้โครมออกไป คว้าแขนลากไอ้ไทยวิ่งสวนไปยังประตูบ้านที่เปิดไว้ แล้วก็พากันโกยอ้าวออกไปในทันที พวกเราพากันวิ่งฝ่าความมืดมุ่งตรงไปยังประตูทางเข้าสวน เสียงกระดิ่งดังกระชั้นถี่ขึ้น เมื่อหันกลับไปมองก็เห็นว่าผีลุงสอนมือข้างหนึ่งหิ้วหัว มืออีกข้างถือขวานวิ่งไล่หลังตามมา ผมกับไอ้ไทยรีบเร่งฝีเท้าขึ้นอีกเท่าตัว จนพ้นออกจากเขตสวนทุเรียนและวิ่งแหกปากร้องลั่นกลับเข้าไปในตัวหมู่บ้าน จนพ่อแม่และชาวบ้านตื่นขึ้นมา ผมและไอ้ไทยจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง รุ่งเช้าพวกกลุ่มชาวบ้านพากันไปที่บ้านของลุงสอนก็เห็นว่าแกนอนตายเป็นศพเน่าอืดอยู่ที่กลางบ้าน ซึ่งสาเหตุน่าจะมาจากแกเป็นลมล้มหัวฟาดพื้นตาย ส่วนผมและไอ้ไทยนั้นคงจะโดนวิญญาณของลุงสอนหลอกหลอน เพราะไปขโมยทุเรียนแก ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้ผมกับไอ้ไทยเลิกนิสัยลักขโมยไปเลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ